เอ้ย
세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니?
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ๊ะ อ่าซึ่งวันนี้ก็คือเรากลับมาทำ reaction อีกแล้วนะจ๊ะ เป็นการ reaction วงที่ ได้ที่ สอง จากรายการ Queendom มา นั่นก็คือวง OHMYGIRL จ้า ก็เลยบอกก่อนว่าเราอาจจะเราอาจจะต้องเสียงดังนิดนึง แล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านคือฝนตกนะจ๊ะทุกคนก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวปักตะไคร้ก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำท่วมเด้อ อ่าซึ่งครั้งนี้ก็คือ OHMYGIRL เนี่ยกลับมาเป็นมินิอัลบั้มที่ เจ็ด แล้วทุกคนกับชื่อมินิอัลบั้มว่าอ่า Nonstop เนาะซึ่งหลังจากที่ comeback เพลง Bungee เป็นอ่า Summer Package อัลบั้มอะเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมเดือนที่แล้วก่อนที่จะไปรายการ Queendom เนาะ ก็คือเราก็ไม่ได้ทำ reaction ตอน Fifth Season ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ reaction เพราะว่าตอนแรกคือแบบวันนั้นอะคือไม่ว่างเลยตอนทำตอนเพลง Fifth Season ออกมา แล้วเราก็แบบเออเรื่องที่จะไม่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 ทำดีกว่าเพราะแบบมันไม่ว่างจริงๆอะแล้วก็ไปดู เอ็ม วี ก็แบบเสียดายมากเพราะแบบเพลง Fifth Season เนี่ยดีมากแบบดีมากๆคือแบบนี่ก็เสียดายจริงๆที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้แบบทำ reaction หรออะไรแบบเนี้ยเออแต่ก็ครั้งนี้ก็คือได้มาทำ reaction แล้วนะจ๊ะถ้าเปรียบเทียบเป็น เอ็ม วี ก็เป็นการ reaction เอ็ม วี เพลงของ OHMYGIRL เป็นครั้งแรกของช่องเราด้วยเนาะด้วยวันนี้เราก็บอกไว้ว่า OHMYGIRL เนี่ยเราชอบซึงฮีมากๆชอบแบบชอบนางอ่ะคือเราชอบ main ร้องอยู่แล้วแกแล้วแบบชอบตัว main ร้องตกอ่ะเออจริงๆแล้วซึงฮีเป็น main ร้องที่แบบมีความสามารถแล้วก็ skill วาไรตี้ก็ดีอ่ะนี่ก็เคยดูวาไรตี้ที่ซึงฮีไปออกนะแล้วก็แบบชอบมากๆแล้วก็แบบเออเลือกปักหลักคนนี้แหละ main main คนนี้แหละอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้เราทำ reaction ตอนเวลาประมาณห้าทุ่มเนาะ แล้วก็ได้ข่าวว่า OHMYGIRL เนี่ยสามารถพาเพลง Nonstop เนี่ยขึ้นไปที่หนึ่งเมลอนได้แล้วแกปรบมือก่อนเร็ว คือนี่ดีใจมากเพราะแบบเป็นวงที่แบบเอาใจช่วยเหมือนกันคือนี่สาย girl group ไงแล้วก็แบบตาม girl group เยอะจริงๆแล้วก็แบบเอาใจช่วยทุกๆวงให้ประสบความสำเร็จอ่ะ OHMYGIRL เป็นอีกหนึ่งวงที่แบบค่อยๆประสบความสำเร็จเรื่อยๆอะไรแบบนี้ตั้งแต่ Secret Garden Remember Me มาเอ่อ Fifth Season แล้วก็มา Bungee ใช่ปะคือแบบประสบความสำเร็จได้รับถ้วยจากรายการใหญ่ๆแบบเรื่อยๆแล้วก็แบบเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในรายการ Queendom ที่ได้ลำดับที่สองเนาะจนมาวันนี้ก็คือสามารถไปแตะที่หนึ่งเมลอนได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดู reaction เพลงใหม่ของ OHMYGIRL ที่มีชื่อว่า Nonstop กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเนาะซึ่ง OHMYGIRL เนี่ยก็คือมีสองคอนเซปต์อยู่แล้วก็คือเป็นคอนเซปต์เทพนิยายกับคอนเซปต์แบบ crush crush girl crush แบบสดใสหรือว่า girl crush ไปเลยอะไรแบบนี้เนาะแต่ครั้งนี้ก็คือเป็นงาน comeback มาในแนวแบบ น่าจะเป็นแนวสดใสเราดูจากธีมสีภาพอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะชอบหรือเปล่าปกติคือชอบ OHMYGIRL แบบแนวเทพนิยายนะเดี๋ยวไปดูว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไปพร้อมแล้วไป let's go เอ้า ใครเสียง จีคนนี้จีโฮใช่ไหม โอ้ยมีความแบบ ซี จี ได้ๆเด้ออ๋ออยู่มา อย่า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  มิมี่ผมฟ้า พูดเพลงนี้ได้แรปด้วยนะแต่ว่าเหมือนคอนเซปต์นี้นางจะได้แรปอยู่แล้วอะ มิมี่ก็เป็นแรปเปอร์อีกคนที่แบบ แรปในวงกรุ๊ปที่แบบว่ามีของจริงอยากให้โชว์ออกมาเยอะๆอะ เมน โอ้ยแบบทรงผมนี้ โอ้ยเสียงดีมากอะ อันนี้บินนี่ใช่ไหมคนนี้บินนี่ใช่ปะ อ๋อ โอ้ยเป็น ดนตรีเหรอ เอ้ยอารินโอ้ยน้องสวยมากอ่ะ ยิ่งโตแบบยิ่งสวยจริงๆอ่ะ โอ้ บีทมีความแบบ อี ดี เอ็ม โอ้ยโอ้ยชอบตรงที่แบบ part ต่างๆไม่ได้แบบ main ร้องไม่ต้องอู้ โอ้ยมีความแบบ cowgirl เหมือนสาวๆไปเล่นเกมเศรษฐีแล้วไปเมืองต่างๆปะ โอ้ยบอกตายนั้นเนาะ โอ้เซตนี้ดีอยู่นะ สายจักสันและสันนาน โอ้ เอ้ย โอ้โห โชว์ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เฟียดมากลูก น่าเต๋อมากอ่ะ โอ้เซตนี้ดิสวยมาก ยังมีความฟุ้งอยู่อ่ะ เป็นแนวครัชที่ยังมีความฟุ้งอยู่ โอ้สวยมากคนนี้ชื่ออะไรนะเฮโอจองสวยขึ้นมาก โอ้ยพัดหลังแบบชวนเต้นตามเนาะ โอ้ สายจักสเลสนานสันนานไหมล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนค่ะก็พูดเลยว่า beat ค่อนข้างแบบติดหูอยู่นะแล้วก็จันไซจัสเลสนาอะไรอ่ะก็ก็ก็มีการเหมือนเล่นคำซ้ำให้เราแบบหลอนหูอ่ะเออ เอ็ม วี คือตัดเร็วมากแบบน่าจะแบบใช้การแบบเออไปพื้นที่ต่างๆเยอะก็เลยแบบใช้ในเอ่อฉากต่างๆได้น้อยแต่ก็มีฉากเยอะมากอ่ะ ก็เป็น เอ็ม วี ที่แบบใช้ ซี จี แต่ว่าดูออกว่าตั้งใจทำแล้วก็ลงทุนมากจริงๆอ่ะสำหรับเราคือเรารู้สึกว่าถ้าถ้าฟังอีกสักรอบหนึ่งอ่ะก็คือน่าจะเข้าหูเลยแบบติดหูเลยถ้าฟังประมาณสองรอบอ่ะเนาะก็ไม่ใช่ว่าแบบฟังยากนะแต่แบบขอจับแบบ pattern part ต่างๆก่อนอ่ะเออรอบสองก็น่าจะแบบจับได้ว่ามันเกิดมันมีอะไรขึ้นบ้างเนาะแต่ว่ามีมี่ได้โชว์ของเยอะมากแบบเยอะมากดีใจมากอ่ะจริงๆแกคือแบบคือเหมือนตอนเพลง Secret Garden อ่ะ ไม่ Secret Garden ก็ Fifth Season อะที่ไม่ไม่เหมือนจะไม่ได้แรปเลยอะแบบเหมือนมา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 ร้องมาร้องมาร้องด้วยอะเออพี่ก็อยากให้โชว์แบบของเยอะๆแล้วก็เพลงนี้มาค่ะมีมี่กินขาดจริงๆคือให้ จริงๆนะคะ โยมอะแก แต่แอบไม่ชอบฉากฉากที่เป็นสีขาวอะที่เป็นแท่นแล้วก็เป็นชุดสีขาวอะ แต่ไม่ไม่ค่อยชอบฉากนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกว่ามันเหมือนจะทำอะไรได้มากกว่ามากกว่านั้นสักนิดนึงเนาะเหมือนมีการแต่งสีให้มันฟุ้งเนาะยังไงก็ขอให้ Oh My Girl เนี่ยประสบความสำเร็จในการ comeback ครั้งนี้แล้วก็ขอให้ได้ถ้วยเยอะๆแล้วก็แบบขอให้แบบหลายๆคนรู้จักวงนี้มากขึ้นแล้วก็ ประเทศไทยแบบอยากให้รู้จักวงนี้มากขึ้นจริงๆเพราะแบบเป็นวงที่แบบ สามารถคงคอนเซปต์ตัวเองได้ตั้งแต่เดบิวต์จนมาถึงปัจจุบันอะแกแล้วแบบทำมาได้ดีตลอดทุก comeback ไม่รู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ซ้ำเลยอะเออจริงๆก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับ Oh My Girl หรือว่าเป็นแฟนคลับ K-pop ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันในคลิปนี้ได้นะจ๊ะว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้างเมนใครกันบ้างอะไรแบบนี้ก็พูดคุยกันได้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า
살짝 설렜어 난.